โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับช่อง MonEy X2 นะครับ ก็วันนี้ผมมีเว็บมาใหม่นะครับ ก็น่าจะถูกใจหลายๆคนนะครับ ก็ทำงานได้ ทำได้เรื่อยๆครับ 365 วันนะครับ แล้วก็ต่อวันรับเงินต่อรับ เอาใหม่ 1 วันรับ 1 งานนะครับ 1 งานเท่ากับ 1.5 หยวน แปลเงินไทยก็ประมาณ 8 บาทนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นหน้าสมัครนะครับ เดี๋ยวผมขอใส่มั่วก่อนละกันนะครับ ขอใส่เป็น 1 0 0 0 0 0 0 ใส่มั่วนะเนี่ย อันนี้ใส่มั่วนะ รหัสเชิญ รหัสเชิญถ้าเพื่อนๆคลิกเข้าลิ้งก์ใต้คลิปแล้วมันจะมีอัตโนมัตินะครับ ไม่ต้องกรอกนะครับ อันนี้เราก็กรอกตามมันนะครับ ลงทะเบียนนะครับ ได้แล้วนะครับ ส่วนการทำงานนะครับ ก็จะเป็นง่ายๆเลยครับ ไม่ต้องรอ ไม่ต้องส่ง ไม่ต้องกดอะไรเลยทั้งนั้นนะครับ เราก็มาที่งานนะครับ มาที่งานแล้วเราก็กดที่อ้างสิทธิ์ตรงนี้นะครับ กดปุ๊บ เรียบร้อยแล้วครับ เราแค่กดแค่นี้นะครับ ตรงนี้ รอนะครับ รอแป๊บนึงนะครับ ตรงนี้ก็จะหมดแล้วนะครับ งานเสร็จก็เสร็จแล้วนะครับ ก็เพียงแค่รอเงินเข้านะครับ เดี๋ยวมาดูการถอนเลยนะครับ ได้ยินว่าถอน 50 บาท หรือว่า 100 บาทนี่แหละนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ การถอนนะครับ ก็มาอยู่ที่กระเป๋านะครับ เดี๋ยวรอนะครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ ใจเย็นๆนะครับ ผูกเดี๋ยวนี้นะครับ ตั้งรหัสอะไรเนี่ย รหัสชำระ อันนี้ก็จะใส่รหัสผ่านเราก่อนนะครับ อันนี้มันก็จะให้ตั้งนะครับ ปึ๊บ เรามาที่ธนาคารของฉันนะครับ ส่วนการถอนนะครับ ธนาคารก็จะมี KBank BBL BBAC นะครับ ก็คร่าวๆนะครับ ก็ที่ผมจำมาก็คือ KBank นะครับ BBAC ก็คือ ธ.ก.ส. นะครับ แล้วก็ CIMB ICBC อะไรเนี่ย KTT KTB กรุงไทยอะไรประมาณนี้นะครับ กรุงเทพ แบงคอก สยาม SCB โกเซฟบิงก็มีนะครับ ธนาคารออมสินนะ ธนาคารออมสินก็มีนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเว็บนี้ ถอนขั้นต่ำ 50 บาท หรือ 100 บาทนี่แหละ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ถ้าใครชอบคลิปแบบนี้ หรือเว็บแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับ ผมก็จะเริ่มกลับมาทำคลิปแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ว่างแล้วนะครับ ก็ขอบคุณครับ